นี่อย่างนี้ครับโอ้คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับเนี่ยไอ้ที่กระดาษสานะเขานี่เหรอ
เออแน่ก่ะ
อ๋อสาตัวเนี้ยเหรอ
เออแน่แน่มันเป็นกระดาษ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ฝนตกนะครับแต่ก็ตกไม่มากครับผมเปียกๆเพราะ ตื่นยัง
ตกขึ้นหูเลย
เออฝนตกแต่ไม่แรงนะพ่อเนาะแถวนี้ก็เปียกนิดหน่อยครับเปียกชื้นๆหน่อย ไหนพ่อจะพาไปหาอะไรครับบอกคุณผู้ชมหน่อย
อันนี้ ปาไปหาผักอ่าสาสาเล
สาเล
เออ
สาแลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เอ้าเป็นยังไงพ่อ
สาเลนี่มันมันยาวเลยเนอะ
อ๋อ
มันมันใช่มันกลมๆมันใช่นะมันทำอย่างหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ยคนละอย่างกับสาแลนะคุณผู้ชมรอดูครับสาเล
คนละอย่างเออ ไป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 หาสาเลกัน
ไป
ตามมาเลยครับ
อันไหนพ่อ สาเลไม่ใช่สาแลนะ อันนี้เหรอ
เนี่ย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 นักขนาดเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยครับคุณผู้ชม
เนี่ย
สาเล
สาเลเนี่ย
นี่อย่างนี้ครับ ไม่ใช่สาแลนะครับผม โอ้คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ย
นี่
กิ่งเดียวก็อิ่มแล้วมั้งเนาะอันนี้ยังไม่แก่หรอพ่อแก่หรือยัง
นี่ไม่เก๋นะจับมือเรียนเนี่ย
ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ได้แก่หรอ
เออที่ลำลำที่ลำลำอันนี้นี่นี่นี่ นี่ถ้ามันถ้ามันเริ่มเกลี่ยหน่อย
อ๋อ
นี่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 ไรหมดเนี่ย
อ๋อโอเค
หมดขนาดเนอะ
ถ้ามีออกเนี่ยคุณผู้ชมออกขาวๆเงี้ยเหมือนมันดอกบานๆนะพ่อเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยกำลังดีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีอืมสาลีครับผมจะทำอะไรก็รอติดตามนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสาลีเคยกินกันไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่นี่นี่ ไรไรอยู่ไรอยู่ไรหมด สาเล
นี่ เอาเอาเป็นก้านนี้เลยเนาะ
อืมเป็นการ
เดี๋ยวเราค่อยไปเด็ดไปอะไรกันที่ป่าไผ่นะครับ โอ้พอแล้วมั้งพ่อเยอะแล้วเนี่ย
พอละพอละโอ้
พอเนาะ
เยอะขนาดแล้ว มาปอปอไปดูนี่
อะไรพ่อ
มา อันนี้เป็นเปลี่ยนกระดาษสาเนี่ยหนังมันเนี่ยนะนี่
อ๋อ
อ่า
ไอ้ที่กระดาษสานะเขานี่เหรอ
เออแน่ก็เดี๋ยวมันเป็นเผาไผ่เนอะ
อ๋อ
เผาไผ่มันมันชุกนะ นี่
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชม
อืม
อ๋อสาตัวเนี้ยเหรอ
เออแน่แน่มันเป็นกระดาษหนังเนี่ย
อ๋อทำกระดาษสา
เออไม่หนังสาสาลีสาลี บางต้นมันมันมีมันมีดอกเนอะ
อ๋อแต่พันธุ์เดียวกัน
เป็นต้นนะ พันธุ์เดียวกัน
อ๋อ
นี่มันทำอี นี่ นี่
อ๋อตัวนี้คุณผู้ชมเอาไปทำกระดาษสา
อันเนี้ย อืมกระดาษสาเนี่ย
กระดาษสาเขาทำจากอันนี้นะจากต้นนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าบางต้นก็ไม่มีดอกให้กินนะครับแล้วเขาไปทำอะไรบ้างบอก
เออจากเนี้ยกระดาษสาเนี่ยหนัง ไปเผาก็เก็บเปลือกออกเนาะไปตากแดดถ้ามันแห้งไปเจนนะมามาต้มหลายขั้นตอนอยู่นะเนี่ยนะ
อืม อ๋อโอ้หลายขั้นตอนพ่อเคยทำไหมเนี่ย
เกยๆกะทำไมปอหนุ่มปอทำนี่หรอ
อ๋อพ่อเคยทำ
ไม่เคยทำ
หนังไม้นี่แหละไปทำกระดาษสานะโอ้เพิ่งรู้นะครับเนี่ยดอกมันก็กินได้ครับหนังก็ทำกระดาษสาได้มีประโยชน์มากครับ
อืม
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าไผ่ครับผม มาถึงป่าไผ่แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูเมนูสาเลกันนะครับ แล้วพ่อจะทำเมนูอะไรพ่อเนี่ย
ชาลีอ่ะ
ครับ
แต่จอนะเนี่ย
จอเหรอ
จอ
อ๋อ จอสาเลนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาช่วยกันเด็ดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะมีอะไรบ้างนะเตรียมไว้เรียบร้อยครับผม นี่พ่อฟังเสียง
นกหัวจุกนะ
อืมนกหัวจุก เอฟ ซี นกหัวจุกมาไหมครับเนี่ย นี่ อืม แนะนำเครื่องกันครับ มีอะไรบ้างพ่อ
นี่ครับเกลือชูรสหอมขาวมะขามมะเขือส้มแล้วก็น้ำมันนะครับ
ง่ายๆครับผม เดี๋ยวลงมือกันนะครับผม
ง่าย
ล้างก่อนเนาะ
ๆล้างก่อน
ล้างให้สะอาดนะครับผม นี่ นี่
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
<laughs> ขอเสียง เอฟ ซี นกหัวจุกหน่อยครับ นี่มาใกล้ๆ มันจะมาหากินผลไม้แถวนี้แหละ ว่ามาไว้ให้แถวนี้นะครับ วันนี้ทำอาหารแบบเพลินๆ มีนกร้องให้ฟังนะครับ
เจียไว้นี่ก่อนถ้าลงเตาแล้วครับ ตามน้ำลงไปมะขามนะครับเนี่ยตามเลยมะเขือส้ม
มะขามก็เปรี้ยวนะครับ มะเขือเทศลูกเล็กเนี่ยก็เปรี้ยวเหมือนกันเนาะ
อืมเปรี้ยวเหมือนกัน
แต่มันจะมีกลิ่นของมันนะคุณผู้ชม
ตามด้วยเกลือนะครับชูรสนะครับ
เกลือชูรสมะเขือเทศ
อ่า
แล้วก็มะขาม
กระเทียม มะขาม
แล้วสาลีใส่ตอนไหนพ่อ
ตอนนี้น้ำพดขึ้นมาแล้วล่ะ
รอร้อยน้ำเดือดนะครับผม
รอน้ำเดือดก่อน
ใส่สาเลลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายครับผม
ปิดฝาไว้นะครับ
ปิดฝาไว้ครับผม ใช้เวลานานไหมพ่อ
ประมาณสิบนาทีนะ
สิบนาทีเนาะ
อืมประมาณ
โอเคครับสิบนาทีมาเจอกันครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดดูหน่อยนะครับผม อันนี้ประมาณ ห้าหก นาทีแล้วครับ เป็นยังไงปึ๊บโอ
เอาแล้วครับนี้
ย
่
สีมันเปลี่ยนนะพ่อ
อืมใช้เปลี่ยนกัน
ออกจะเขียวอ่อนนะครับ ถ้าสุกแล้วมันจะสีมันจะเป็นอะไรพ่อ
ถ้ามัน ถ้ามันชุกเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะ
สีเหลืองเหรอ
อืมเริ่มเริ่มมาเนี่ยเริ่มแล้ว
อ๋อ นี่นี่ใกล้แล้วครับ ก็อีกหน่อยเนาะ
อืมอีกหน่อยปิดฝาไว้รอบนะครับ
เปิดอีกทีก็ตอนสุกเลยนะครับผม มาเปิดดูปึ๊บ โอ้สีเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เปลี่ยนแล้วสุกละสุกละเนี่ย
เอาสีนี้ได้แล้วเนาะ
นี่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 
อืม
นี่อ่อนแล้วนู่นเนี่ยสาลีโจไล่ละครับ
เทใส่ถ้วย โอ้ สีมันเป็นอย่างนี้เนาะ สีน้ำสาเลจะออกสีม่วงหน่อยนะครับ อืมเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
กระทะลงเตารอบนะครับ
อันนี้จะเจียวกระเทียมนะครับผม
ประมาณนี้นะครับผมได้แล้ว
ชิบ
ทอดพริกนะครับ
จอผักเนี่ยกินกับพริกทอดนะมันเข้ามากครับ
อืม สุดยอด
จอผักกาดอย่างเงี้ยนะจอยอดมันอย่างเงี้ย
อืมพะบุ้งเหรอ
จอผักบุ้งอย่างเงี้ย
ได้แล้วครับผม
นี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเอาละครับคุณผู้ชมนี่ คนให้เข้ากันก่อนหน้าตาก็แบบน่ารับประทานอยู่นะครับ กลิ่นนี่หอมเลยพ่อกลิ่นกระเทียมเจียวนี่สุดยอดเลยอ่ะ
หอมว่ะ ลองจิ้มนะครับผม
คำแรกครับผม
จอฉาเลนะครับนี่
เอาเลยครับ
นี่ครับลองจิ้มนะครับผม
จอสาเลสุดความประภัย หนึ่งคำเน้นๆครับ เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด
นี
โอ้
่
รสชาติเนี่ยมันนะ
มันเหรอ
มัน มันแล้วก็มันมีที่เขาเกี่ยวเกี่ยวกับเชฟน้ำมันเข้ากันดีขนาดละ
อืม
กลิ่นมันอะ
แล้วสาเลมันมีกลิ่นไหม
สาลีเนี่ย มีกลิ่นน้อยเดียวนิดหน่อยแต่มันมันเนอะ
อ๋อ ครับ
มันนะ อืมนี่
อ๋อตัวมันมันมันเหรอพ่อ
อืมมัน
อืม
อืม อืม มันอืมมาครับคุณผู้ชม อืม โอ
โอ้ย้พึ่งเขียวพึ่งเขียว
อืมเจ็ดความสาลีอะ
เฮ้ย เออ
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรคาวเลยก็มานะเนี่ย พริกทอด
คำนี้ อืมอืม
กระเทียมเลยครับ
อืมเข้ากันขนาดเนอะ
มาคุณผู้ชมหิวแล้วครับเดี๋ยวผมนั่งกินด้วยดีกว่าโอ้โหนี่
อืม
หน้าตาสาเลเป็นอย่างนี้ครับ
จอชาเล
จอสาเลโอ้โหนี่ เมื่อกี้ตอนเราเด็ดอ่ะมันก็ออกแข็งๆนะตอนนี้มันนุ่มๆเลยพ่อ
อืมนุ่มละ
มาคำแรกครับผมนี่มาครับ อืม
เลย
อืม มันนุ่มมัน มันก็กระเทียมเจียวที่พ่อบอกกลิ่นหอม
อืมกินแบบนี้
เออสาลีนี่มันจะมีขนขนนึกว่ามันจะคันอะไรไม่คันนะมันนุ่มมากเลยอ่ะ
เนี่ยนุ่มเลย
อืม อร่อยอร่อยคุณผู้ชมนี่ นี่ อืม อืมกระเทียมอ่ะ
กับอืมกับกระเทียมก็เข้าเนาะ
อืม
ที่ชอบ
ความเปรี้ยวก็ไม่มากครับกำลังดีเลย
อืม
เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคุณผู้ชม
อืม ง่ายขนาดนี้
นี่ นี่ครับสาเลเน้นๆ อืม
ออกตามไม่ได้มันก่อนเนี่ยผมจะมีตลอดนะ
ครับ
นี่นะครับ
อืมน้ำก็หอมอร่อย
อืมน้ำทำข้าวเหนียว
กินของใหญ่อย่างนี้เลย อืม
อ่าอืม สาเล่สาเล่
นุ่มมาก <laughs>
ถ้ามาคนมาเคยกินนั่นเนี่ย นะ
ครับ ผักจอเนี่ยต้องกินกับพริก
อืม
กับกระเทียมข้าว ต้นสาที่เขาไปทำกระดาษสาครับอันนี้เลย อันเดียวกันเลยเนาะ
อืมอันเดียวกัน
แต่บางต้นก็จะไม่มีดอกนะ ใช่ไหมพ่อ
อืมอืม บางต้นไม่มี
สะใจ น้ำมันแบบ ลงคอเลยอะ เกิดเทศ
อืม
อืม
เริ่มมาละโนจุบะ นักกินตอนเจ้ากำเนิบ
มันเช้าเหรอ
อืม ตะเกียนม่วงเนี่ยมาแล้ว
อืม
มีสามสี่ตัวนะพอมาคิดว่าโอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
อืม
อ่าอืม
อืม เครื่องเขียวไม่เอาไม่เอาต้องมา
อืม อืมอืม
อืม ไม่รู้มีประโยชน์อะไรไหมเนี่ยแต่อร่อยดีเนาะ
อืมอืมอร่อยอ่ะ ตอนเนี้ยมันมันออกในสาลี่นะ
ครับ
ถ้าชักชักหวังมันมีละกี่ละ
อืม
มีละ
อืม สมัยพ่อเป็นหนุ่มพ่อเคยทำกระดาษสาใช่ไหม
เคยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าได้ไปบ้านเกิดพ่อเนาะแต่ช่วงนี้มีโควิดแล้วเนาะ
อืมไปยากเนาะ
มีโควิดมีอะไรไปยากอนาคตมันก็ดีขึ้นหรอผมว่าเนาะ
อืม
ค่อยไปดูถ้ายังมีอยู่เนาะไปดูที่เขาทำมาพ่อ
มีกะมีกะ มันช่อยาก
<laughs> แม่ฮ่องสอนน่าจะมีนะ
มีกะมีกะอืม
เดี๋ยวสักวันเนี่ยไปไปหาเที่ยวที่เขาทำอ่ะ
มีอยู่ เออมีมีทำไมไทยมีเนาะ
อืม ต้องต้องใช้ขี้เถ้าด้วยใช่ไหมพ่อ
อืมนั่น ขี้เถ้า
ตอนต้มอ่ะ
มันต้มมาจากขี้เถ้า
เมื่อกี้คุยกับพ่อตอนที่กำลังเด็ดกันนะครับ โหถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดนี่เนาะ
อืม
หาอะไรโบราณโบราณไหมคุณผู้ชมดูแปลกๆเยอะเลยนะครับไปไม่ได้ครับช่วงนี้โควิด
ให้มันกินอ่ะมะขามนั่นเนี่ยนะ <laughs> ให้ไงคล้ายๆกินมันเถอะ
อืม อืมข้าว
มีครับมีครับ
หมด อืม นี่ อืมคำใหญ่ๆมาครับผมอิ่มละปิดท้ายแล้วครับ
อืม
อืม กระเทียม อืม
อืม
มันมันนุ่ม
อืมนุ่มนี่
แล้วก็มีกลิ่นของมัน
กลิ่นของมันนิดหน่อย นี่นะครับปิดท้ายครับผม
อืม
อืม
เอ๊ะเหลืออีกหน่อยเพราะ ผมเอานะ
เอาเอา
นี่ อืม
เอ้ย อืม
อืมเสียดาย อิ่มครับ หนึ่งถ้วย อืม
อ่าอ่าปันนี้ก็อยู่เลยละ
สะใจเป็นรสชาติที่ผมว่าอร่อยดีนะมันจะนุ่มๆมันๆนะครับตอนที่เราไปเก็บเนี่ยผมไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม <laughs>
เพราะมันจะมีขนๆนะ
อืม
เนื้อมันจะแบบแข็งๆอย่างเงี้ยพอมา
อืมถ้าว่าไกลๆเนาะ
อืมเนี่ยคันคออะไรเงี้ย
มันมี
แต่พอมากินจริงโอ๊ยไม่มีเลยมันนุ่มมันแล้วก็มีกลิ่นของมัน
ไม่มี มีกลิ่นของมัน
เล็กๆนะครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจอสาลีฉุดครัวไผ่นะครับ
หมดแล้ว